สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผม วันนี้นะครับมาลุยสวนครับ วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ลุยสวนกันนะฮะตอนนี้เรา ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ เนื่องจากว่า ตอนนี้ก็ งานยังไม่ได้ ทำนะฮะแล้วก็มา นี่คือ มีการปลูกกล้วยแล้วครับ ปลูกกล้วยมีอยู่ทั้งหมดสามต้นเริ่ม ทำตามเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ทีนี้ก็มีนี่ครับ นี้ มีบวบ บวบที่เป็นเป็นเหลี่ยมๆครับตัวนี้นะฮะดูมีลูกแล้วด้วย นะครับผมดูครับ ตรงข้างนี้ก็เป็นคลองนะท่านผู้ชมดูดิเป็นคลอง เป็นคลองไว้ที่แบบเอาไว้สำหรับใช้น้ำใช้อะไร ในนี้มีไก่ป่าด้วยนะท่านผู้ชมดูดิเสียงไก่ป่าขัน แล้ว นี่ก็ เป็นฟักทองนะท่านผู้ชมนี่ฟักทองก็กำลังออกลูก อันนี้ ลูกเล็กท่านผู้ชมนี่ครับลูกเล็กและส่วนนั้นเป็นลูกใหญ่นะนี่ครับกล้วย ส่วนมาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ อันนี้จะเป็นพวกคะน้านะนี่กำลังเพาะเลย และส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หอมผักชีนะ นี่ก็นี่คือเป็นเครื่องดูดน้ำนะท่านผู้ชมเนี่ย เครื่องดูดน้ำขนาดจิ๋วนะฮะ ก็ ไว้สำหรับพกพาได้ง่ายมากเลยนะท่านผู้ชมนี่ก็มีนู่นนะครับโคตรบรรยากาศเลยนะดูดิ ตรงนั้นก็มีข้าวโพดนะ เรียบ ข้าวโพดก็กำลังงามเลยเห็นไหม อันนี้ข้าวโพดที่ปลูกไว้กินนะดูดิครับ ดูครับ โคตรฟิน นะครับ ไปข้างบนก็มีนู่นมีต้นหม่อน ไว้ปลูกไว้สำหรับกิน นะครับหม่อน ดูตรงนู้นก็มีมันนะครับ มันก็ปลูกไว้โซนหนึ่งและโซนนี้ก็กำลังจะ ทำการ ปลูกฟักทองกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับปลูกฟักทองก็กำลังตีแปลงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็มีการวางระบบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ครับนี่ก็มีมะม่วงด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ยครับมีมะม่วงปลูกมะม่วงไว้ โคตรคูลเลยครับ แบบโคตรชิลอ่ะ แบบ โคตรอิสระพูดจริงๆดูดิ ดูครับ ธรรมชาติมาก นะครับผม ผมรู้ว่าตรงนี้ผมจะทำอะไรนะตรงนี้ ตรงนี้นะ ก็ เป็นที่ที่เราจะ สร้างกระท่อมเพื่อที่จะมันนอนเฝ้า ฟักทองกันนะฮะดูฮะ โคตรฟินเลยดูดิท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็สวัสดีครับ